เก้าชั่วโมงกับการมากรุงนิวเดลีประเทศอินเดีย เราเดินทางต่อด้วยรถยนต์อีกกว่าสามวันเพื่อจุดหมายปลายทางคือครอบครัวใหญ่ที่อยู่ด้านหน้า ครอบครัวที่ว่าจะใหญ่เกินจินตนาการขนาดไหนเพื่อยืนยันกับตาตัวเองทีมงานจึงเดินทางมายัง รัฐมิโซรัมที่สูงกว่า หนึ่งพันหกร้อย เมตรรัฐที่ตั้งอยู่ระหว่างพม่าและบังคลาเทศ ที่ที่แม้แต่คนอินเดียก็ยังไม่รู้จักดีนัก แต่เดิมที่นี่มีเพียงครอบครัวใหญ่อาศัยอยู่เพียงครอบครัวเดียว วันนี้เราจะได้เจอหมู่บ้านนั้นหรือไม่ พอขึ้นมาแล้วใหญ่กว่าที่คิดเอาไว้อีกนะครับ เมื่อลองไปสอบถามชาวบ้านถึงครอบครัวใหญ่ที่ว่านั้นดูแต่แล้ว
บ้านครอบครัวใหญ่ต้องไปทางไหนล่ะครับ
เออเออ <laughs> อะไรไม่รู้ <laughs>
อุปสรรคที่คาดไม่ถึงไม่ว่าถามใครก็เหมือนกันหมดไม่มีใครเข้าใจ
ถ้าพูดภาษาฮินดีพวกเขาจะไม่เข้าใจครับ
คนที่นี่ใช้ภาษามีโซที่อินเดียมีภาษากว่าหนึ่งร้อยแบบโดยเฉพาะในหมู่บ้านห่างไกลแบบนี้ยิ่งยากที่จะตีความได้ครับ แต่จะให้ยอมแพ้ไปเปล่าๆก็คงไม่ได้ ระหว่างที่เรากำลังพลิกแผ่นดินหาหมู่บ้านอยู่นั้น
คนนั้นใช่ไหมครับรู้ภาษาฮินดีคนนั้นนะครับอ๋อ ขอโทษนะครับ
เออ
พูดฮินดีได้ใช่ไหมครับพูดได้ใช่ไหม
เออได้นิดหน่อยนะครับ
ได้นิดหน่อยนะครับอ๋อครับเจอคนที่พูดฮินดีได้แล้วล่ะครับตอนนี้โชคดีมากๆเลยนะครับ
ครับใช่ครับ ได้นิดหน่อย
ข้อมูลแรกนั้นก็คือตึกสีม่วงสูงสี่ชั้นข้างหมู่บ้าน จะใช่หรือไม่ เรารีบออกเดินทางไปยังหมู่บ้านที่ว่านั้นทันทีครับ
ผมเองก็เพิ่งเคยมานะครับเนี่ย
ในที่สุด เราก็พบกับตึกที่ครอบครัวใหญ่อาศัยอยู่ แต่ว่าแม้จะเคาะเท่าไหร่ก็ยังคงเงียบ นึกว่าไม่มีคนอยู่แต่เรากลับพบคนอยู่ในบ้านครับ
สวัสดีครับ
แค่ทีมงานเอ่ยทักทายเขาก็หายเข้าไปทันที แล้วแบบนี้เราจะยืนยันเรื่องครอบครัวใหญ่ได้หรือไม่
เหมือนจะยากแล้วล่ะค่ะ เข้าไปไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยเหรอครับอืม
และตอนนั้น
มาทำไม
เออ อะไรครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เขาถามว่าเรามาทำไมค่ะ
เออ
ในที่สุดทีมงานก็เจอคนที่พูดภาษาอินดี้ครับ
เออคือว่า
เรารีบตรงเข้าไปถามทันที
คือว่าช่วยเอ่อช่วยเราเรียกหน่อยได้ไหมครับคือเรามา
เออ
เขากำลังอธิบายจุดประสงค์ของ
หาครอบครัวใหญ่อะครับ
เออ
เราอยู่ค่ะ
ครับแล้วทีนี้คือเขาไม่ยอมเปิดประตูให้อะครับ
ว่ามาจากเกาหลีได้ข่าวว่า มีครอบครัว
ครับ
อ๋อเหรอ
ใหญ่ก็เลยเข้ามา
อืม
แต่ตอนนี้เขาไม่อนุญาต
อ่ะงั้นรออยู่ตรงนี้
ครับผมช่วยไปเปิดให้หน่อยได้ไหมครับช่วยเรียก
แล้วค่ะเขาบอกว่าเรามาจากเกาหลีค่ะ
อ่ะได้ได้ได้เดี๋ยว
ให้หน่อยนะครับ
คุณลุง
เรียกให้
ครับ
บอกว่าให้เรา
รอ
ขอบคุณครับ
ลองเข้าไปดูค่ะ
อยู่นี่นะ
ไปถามดูได้เลยค่ะ
อืม
เราก็ได้แต่หวังว่าถ้าเป็นคนในหมู่บ้าน บางทีพวกเขาอาจจะยอมรับและอนุญาตให้เราถ่ายทำก็ได้ครับ ทีมงานรอคอยคำตอบอย่างว้าวุ่นใจ
อ่าแป๊บนึง
อ๋อครับ
อ่า เออเออคือเข้าไปก่อนครับ ผมไม่รู้เรื่องถ่ายทำ เข้าไปคุยเลย เข้าไปคุยก่อนเลยนะเชิญเลยครับเชิญเลยมาเลย เอาเข้ามาเลยครับ เชิญครับ
ในที่สุดเราก็ได้เข้ามาครับ ท่าทางจะดูตกใจกับคนแปลกหน้าพอสมควร
สวัสดีครับ
อืม สวัสด
สวัสดีคี่ะ
<laughs>
ทีมงานที่รวบรวมความกล้าทักทายอย่างอบอุ่นเริ่มสำรวจภายในบ้าน มองผ่านๆก็พบคนจำนวนไม่น้อยครับ ถ้านี่คือครอบครัวจริงเราก็ค้นพบแล้วล่ะครับ ก่อนอื่นคงต้องเข้าไปทักทายว่าจี้ไปตามแบบฉบับของคนที่นี่ ซึ่งธรรมเนียมของเขาก็คือการใช้สองมือจับกันพร้อมกล่าวทักทาย กี่คนถึงจะหมดกันเนี่ย
ใช่
สรุปแล้วนี่ใช่ครอบครัวใหญ่ที่เราตา
ไฮ
สวัสดี
ไฮ
มหาหรือไม่นะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออคือเธอบอกว่า คนที่นี่ทุกคนเป็นครอบครัวเดียวกันหมดเลย
อ๋อครับ
ทุกคนที่นี่คือครอบครัวเดียวกันครับ เท่าที่เห็นดูเหมือนจะมีคนหลายช่วงอายุอยู่เยอะพอสมควร แต่ก็ยังไม่เยอะเท่าที่เราคิดไว้ตั้งแต่แรกนะครับ
เหมือนคนจะยังไม่ครบนะครับเรียกมาได้ไหม
When we can see all together family member.
อืม อืม ก็คือเรียกคนมาได้ไหมครับให้ครบอะครับ
เขาให้เรียกคนมาให้ครบอ่ะนะ เรียกมาได้ไหม
กว่าจะได้หนึ่งคำถามต้องแปลถึงสี่ครั้ง
ก็คุณก็รอสักหน่อยก็แล้วกันนะ
คำถามเรื่องคนยังไม่ครบอย่างเดียวกำลังถูกแปลกลับมาอีกครั้ง
เขาบอกให้รอสักหน่อยฮะ
ตอนเย็นทุกคนจะมารวมตัวกันเพื่อทานข้าวค่ะ แล้วเราก็จะได้เห็นกันในตอนนั้นค่ะ ค่ะ
ดูเหมือนทีมงานต้องการหลักฐานเพื่อยืนยันว่านี่คือครอบครัวใหญ่ที่สุดเพิ่มเติมนะครับ ในตอนนั้นสมาชิกในครอบครัวก็ยื่นอะไรบางอย่างมาให้ดู กระดาษที่มีข้อความเต็มทั้งสองหน้า นี่คือรายชื่อสมาชิกทั้งหมดนั่นเอง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดคนเลยครับเนี่ย
ตอนนี้มีหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดคนครับบางคนก็แต่งงานไปแล้วบางคนก็เสียชีวิตไปแล้วอะครับ
แต่เดิมมีหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดคนแต่ปัจจุบันมีหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดคนรวมทั้งหมดสามรุ่น แต่เราสงสัยบางอย่างครับ ตัว ดับเบิลยู ที่ต่อหลังชื่อพวกนี้มันหมายความว่าอะไรกันแน่ หรือว่าย่อมาจาก wife ซึ่งแปลว่าภรรยา มองไปทางไหนก็เห็นแต่ตัว ดับเบิลยู จากหมายเลขสองจนถึงสี่สิบแสดงว่ามีภรรยาสามสิบเก้าคนเหรอครับ
หมายเลขหนึ่งก็คือพ่อของพวกเรานะครับ ส่วนหมายเลขสองถึงสี่สิบคือแม่แม่ของพวกเราภรรยาของพ่อเราทุกคนเลยครับ เป็นแม่ของเราหมดเลยครับ
แม้จะฟังดูงงๆกับสถานการณ์แบบนั้น แต่ด้วยศาสนาก็อาจเป็นไปได้ครับชายที่แต่งงานตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด มีภรรยา สามสิบเก้า คนในเวลาเพียง สี่สิบเจ็ด ปี
คนแรกนะแต่งงานมาได้สี่สิบเจ็ดปีแล้วค่ะ ส่วนคนสุดท้ายเนี่ยเธอเพิ่งแต่งได้ห้าปี แล้วภรรยาคนที่สามสิบเก้าของเรา เอ่อ
งานบ้านที่ดูเหมือนทำยังไงก็ไม่มีที่สิ้นสุดสำหรับคน หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด คนแบบนี้ แต่คนที่รับหน้าที่หลักในครัวของบ้านนั้นก็คือคุณจาตีอังภรรยาคนแรกนั่นเองครับ แล้วนั่นพวกเธอกำลังติดอะไรอยู่ กระดาษโน้ตอย่างนั้นเหรอครับ
งานบ้านที่ภรรยาแต่ละคนต้องรับผิดชอบค่ะ
ทุกคนต้องทำตามการแบ่งของภรรยาคนแรกเพื่อความเป็นระบบและรวดเร็วในการทำงาน ว่าแต่ว่าภรรยาอยู่นี่แล้วสามีไปไหนล่ะครับ
สามีของพวกเราน่ะออกไปทำงานข้างนอกนู้นค่ะ เดี๋ยวก็กลับแล้ว ไปเอ่อไม่นานแล้วค่ะ
เท่าที่เห็นเหมือนคนในบ้านกำลังสนใจกับอะไรบางอย่างด้านนอกอยู่ครับ พวกเขาจะต้อนรับใครกันแน่ ที่แท้ก็คือชายที่มีภรรยา สามสิบเก้า คนเจ้าของครอบครัว หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด คนนั่นเองครับ การทักทายทุกคนคงเป็นไปได้ยาก ระหว่างนั้นด้านในก็กำลังเตรียมกับข้าวอยู่ อาหารสำหรับครอบครัวใหญ่ขนาดนี้ดูจากหม้อข้าวแล้วเทียบได้กับร้านอาหารเลยทีเดียวครับ ในที่สุดก็ได้เวลาของครอบครัว แม้คนจะมากแต่ก็รู้ตำแหน่งของตัวเอง ที่นี่ยังมีกฎอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือผู้ใหญ่จะนั่งกับผู้ใหญ่ส่วนเด็กก็นั่งกับเด็กครับ ถ้าไม่ทราบมาก่อนคงคิดว่านี่เป็นร้านอาหารแน่ๆบ้านที่เหมือนจัดงานเลี้ยงทุกวัน แม้จะนั่งอยู่กับครอบครัวแต่ความห่างไกลก็ยังมีให้เห็น เขาออกไปทำงานอีกครั้ง โดยที่ยังไม่ทันได้คุยกันสักคำเลยครับ และทันทีที่กล้องตามออกมา เขาก็พูดอะไรบางอย่างคล้ายไม่พอใจ และทันทีที่กล้องตามออกมา เขาก็พูดอะไรบางอย่างคล้ายไม่พอใจ ทันใดนั้น รถก็หยุด แล้วก็วนกลับมาอีกครั้ง
ให้มาแปลให้ฟังหน่อยดิ
เขากำลังแปลสิ่งที่คุณจิวนาพูดให้ไกด์ของเราฟัง บรรยากาศดูผิดปกติครับ สีหน้าคุณจิวนาก็ดูเคร่งเครียด และเหตุผลที่ทำให้เป็นแบบนี้นั้น
ถ้ายังโน้มน้าวใจคุณจิวนาไม่ได้ พวกคุณก็อาจจะไม่ได้ถ่ายทำต่อไปแล้วล่ะครับ ถ้าเขาไม่อนุญาต
หมายความว่าเราต้องหยุดถ่ายทำอย่างนั้นเหรอครับ ตอนนี้ทีมงานทำได้เพียงแค่รอเท่านั้น สามชั่วโมงผ่านไป คุณจิวนาก็ปรากฏตัว เราเริ่มโน้มน้าวเขาอีกครั้งหนึ่ง ในที่สุด เขาก็อนุญาตให้เราสัมภาษณ์เพียงแค่คำถามเดียวเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับ
รู้สึกยังไงครับที่มีครอบครัวใหญ่แบบนี้นะครับ
อ๋อมีความสุขสิครับ ภรรยาสามสิบเก้าคนกับลูกหลานหนึ่งร้อยยี่สิบสองคน
แม้จะมีเรื่องสงสัยแต่ก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากเสียดาย วันต่อมา คนในครอบครัวดูจะยุ่งกันแต่เช้าครับ ผู้ชายออกไปทำงานแล้วงานส่วนใหญ่ของพวกเขาจะเป็นงานก่อสร้างรวมถึงงานเกษตรกรรมและช่างไม้ เด็กทั่วไปอาจกำลังเที่ยวเล่นแต่เด็กที่นี่ต้องทำงานแล้วครับ พอได้เจ็ดขวบทุกเช้าก็ต้องออกไปตักน้ำมาเลี้ยงสัตว์ ส่วนภรรยาคนอื่นๆก็มีหน้าที่ตามคำสั่งของภรรยาคนแรกอย่างเช่นเช่นการหั่นหยวกกล้วยนี้เพื่อนำไปเป็นอาหารหมูครับ ส่วนกลุ่มนี้กำลังฝัดข้าวกันอยู่ งานที่สบายที่สุดจากทั้งหมด คุยได้สักพักหนึ่งรถบรรทุกที่สำคัญที่สุดก็มาถึง รถที่บรรทุกผักมาเต็มคันปริมาณไม่น้อยเลยทีเดียว
ผักนี่วันเดียวก็หมดแล้วล่ะครับ เพราะว่าบ้านนี้เขามีคนเยอะมากเลย
ค่าอาหารต่อเดือนอยู่ที่ หกถึงเจ็ด ล้านวอน ถ้าเทียบกับรายได้เฉลี่ยประมาณ แปดหมื่น วอนแล้วนับเป็นค่าอาหารที่สูงมากเลยครับ หลังเสร็จงานช่วงเช้าคุณจิวนาก็แวะมาที่บ้าน ระหว่างที่เดินเข้าไปในห้องนั้น ข้างนอกก็เกิดเสียงบางอย่างขึ้นครับ เหล่าภรรยากำลังรวมตัวกันอยู่ สีหน้าของทุกคนดูผิดปกติหลังจากเห็นอะไรบางอย่าง เหตุผลก็คือตารางงานใบข้างล่างแผ่นนี้ครับ
มันคือลำดับการนอนกับสามีของเราค่ะ ของแต่ละคนในเดือนนี้
เพราะมันเป็นแบบนี้หลายคนถึงไม่พอใจไงคะ นี่แหละค่ะ ต่างคนต่างก็คิด
เพราะคนจำนวนมากทำให้จำเป็นต้องจัดลำดับการนอนซึ่งส่งผลทำให้เกิดความไม่พอใจ กลุ่มนี้ดูอารมณ์ดีครับ การจัดลำดับแบบนี้ก็เพื่อความสงบสุขนั่นเอง
มันเลี่ยงไม่ได้หรอกค่ะที่ใครหลายคนจะไม่พอใจแต่ว่าเออเราก็จำเป็นต้องทำตามที่ภรรยาคนแรกจัดให้นะคะ
แล้วตอนนี้พักกันแบบไหนเลยครับ
ตามมาสิคะ ห้องลูกชาย ห้องภรรยา ห้องภรรยา ห้องภรรยาค่ะ เออห้องของภรรยามีทั้งหมดสามห้องค่ะ ห้องหนึ่งก็จะพักรวมกันทั้งหมดสิบสามคนได้ค่ะ
ห้องของภรรยาสามห้องจากทั้งหมดสิบหกห้อง แล้วในห้องเป็นแบบไหนกันนะ
โอ้ห้ามถ่ายนะคะไม่ได้ค่ะถ่ายห้องภรรยาไม่ได้ ไม่ได้เลยค่ะ
จะเข้าไปถ่ายห้องผู้หญิงโดยไม่ได้รับอนุญาตได้ยังไงกันล่ะครับ แต่ทว่า
เข้าได้เหรอครับ
อ๋อเชิญค่ะเชิญเลย
โอ้ยขอบคุณครับ
สถานที่นี้ก็คือห้องของครอบครัวนั่นเองครับ มีทั้งเตียงที่แสนสบาย และโซฟาเอาไว้ให้แม่พูดคุยกับลูกๆด้วย
พักในนี้กี่คนคะเนี่ย
เอ่อห้าคนค่ะ
ห้องนี้คือห้องของคุณแม่ยังสาวสองคนกับลูกอีกหกคน มานุนีภรรยาคนที่สามสิบแปดก็อาศัยอยู่ห้องนี้กับลูกชายครับ
ทักทายสิ
บายบาย
อืมบายบาย เอ่อ หลังจากที่แต่งงานเข้ามาแล้วฉันชอบที่ ได้อยู่ร่วมกับเอ่อคนในครอบครัวค่ะคนภายนอกอาจจะมองว่าแปลกแต่ว่าพวกเราเนี่ยเข้าใจแล้วก็มีความสุขดีค่ะ
แม้จะไม่คุ้นเคยแต่เธอก็ทำได้เพราะคำว่าครอบครัวครับ วันรุ่งขึ้น หน้าบ้านคุณจิวนามีคนมารวมตัวกันอยู่มากมาย แม้แต่เด็กๆก็มาจับจองที่ สรุปแล้ววันนี้เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
วันนี้วันเกิดคุณจิวนาค่ะ คนก็เลยมารวมตัวกันเยอะแยะเลย
งานวันเกิดจะขาดของขวัญไม่ได้ครับ ชาวบ้านต่างขนของขวัญมาให้อย่างไม่ขาดสาย ส่วนใหญ่เป็นของพื้นเมือง แต่ว่าฟืนก็เป็นของขวัญได้เลยครับ ไม้ที่กองรวมกันหน้าลานบ้านเหมือนจะถูกขนมาจนหมดเกลี้ยงแล้วล่ะครับ
เพราะว่าเขาต้องใช้ทำอาหารเยอะ แต่ละบ้านก็เลยเอาฟืนมาให้นะคะ
ระหว่างนั้นเด็กๆก็กำลังไล่จับหมูจนดูเหมือนการเล่นมวยปล้ำงานเลี้ยงวันนี้เป็นไปอย่างสนุกสนาน
อ้าย เย้ ฮะ
และก็ราบรื่นจริงๆครับ
ก็มีหมูห้าตัวกับไก่อีกสิบสองตัวนะครับ
วันแบบนี้จะมีอะไรสนุกไปกว่าการเตรียมอาหารล่ะครับ พอหมูเริ่มสุกก็จัดการหั่นเป็นชิ้นๆอย่างตั้งใจ นำไปต้มให้สุกอีกหน่อย เพียงแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ เมื่ออาหารพร้อม ชาวบ้านต่างก็มาจับจองที่นั่งราวกับเป็น
สวัสดี <laughs>
งานเลี้ยงของหมู่บ้านยังไงอย่างนั้นเลยครับ
อืม
นอกจากวันเกิดสามีแล้ว ทั้งปีที่หมู่บ้านเราก็ไม่มีงานเลี้ยงอย่างอื่นเลยล่ะค่ะ
เหตุผลที่ต้องจัดงานใหญ่โตแบบนี้เพราะคุณจิวนาเป็นเศรษฐีก่อตั้งหมู่บ้านนี้ขึ้นมาครับ จนคนในหมู่บ้านยกให้วันเกิดเป็นวันครบรอบหมู่บ้านนั่นเอง ถ้าจะให้งานเลี้ยงสนุกยิ่งขึ้นก็ต้องล้อมวงนั่งรับประทานแบบนี้ครับ เมนูพิเศษที่หาไม่ได้จากวันอื่น เด็กๆดูจะชอบมากๆเลย
เห็นชาวบ้านมีความสุขที่ได้มาร่วมงานวันเกิดพ่อผมก็รู้สึกดีใจมากครับ
ขึ้นชื่อว่างานเลี้ยงจะขาดดนตรีและการเต้นไม่ได้นะครับ เมื่อท้องอิ่มแล้วตอนนี้ ก็ถึงเวลาของความสนุกสนานกันบ้าง ตลอดสามวันที่นี่ แม้ช่วงแรกจะเหนื่อยไปบ้าง แต่ก็กลับต้อนรับอย่างอบอุ่นแม้เป็นคนแปลกหน้า ขอให้ทั้งหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดคนแข็งแรงและมีความสุขมากๆนะครับ